ปาฏิหาริย์ชัดๆ ตอนลัทธิปาฏิหาริย์
ศาสดาของเราผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้น ครั้งหนึ่งได้เดินทางไปยังดวงจันทร์ด้วยการหายใจเข้าออกเพียงครั้งเดียว
ปาฏิหาริย์สาธุ
ไม่น่ามีอากาศอยู่บนดวงจันทร์นะครับ
ถ้าเธอมีศรัทธาแท้จริง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เธอจะหายใจได้ทุกที่แม้ในห้วงอวกาศไกลโพ้น แล้วอีกปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ มีอุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งลงมาที่โลก แต่ทว่า อุกกาบาตนั้นกลายเป็นโกโก้ พุ่งลงทุ่งข้าวสาลี แล้วบลูมกลายเป็นโกโก้ครันช์
โอ้ปาฏิหาริย์มันใช่เลยวะเหมือนเคยดูเห็นในช่องเก้าการ์ตูนตอนเช้า
ที่พวกเธอคุ้นๆเพราะปาฏิหาริย์ของท่านเป็นที่รับรู้ของพวกเราทุกคน
ปาฏิหาริย์เลอะเทอะชมมัดถ้ามีจริงแล้วก็ประทานซาซิมิมาให้เซ่เฮ้ยบังเอิญแหละมันอาจจะตกอยู่แล้วแต่ฉันมองไม่เห็นก็ได้งั้นขอเงินเยอะๆหน่อยเซ่เฮ้ยเงินหลายถุงเลย
ถ้าเธอมีศรัทธาแท้จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้
ท่านสำแดงปาฏิหาริย์พระองค์ทรงสำแดงปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สวยแล้วล่ะพี่
มีอะไรวะ
ก็เครื่องบินขนส่งอาหารทะเลที่เราเอาเงินไปซ่อนไว้อะมันรั่วดิพี่
เฮ้ยได้ไงวะ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าผมอะรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ใคร
ดีมากเราไปเอาคืนกันดีกว่า
ตอนหมอปาฏิหาริย์
อาการผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
อาการของคุณคงต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้นครับ
ไม่จริงถึงขั้นต้องพึ่งปาฏิหาริย์เลยเหรอครับ
ใช่ครับผมเองก็ช่วยไม่ได้
ไม่ไม่จริง
เอ้าเฮ้ยกลับมาก่อนครับคุณ
เอาวะขอทำอะไรที่ยังไม่เคยได้ทำแล้วกันเฮ้ยกูขอลาออกทนมานานแล้วเว้ยไอ้ร้อนวันนี้ละมึงขอเถอะ ตัวเองเรามีอะไรจะบอกนะฉันน่ะยังมีกิ๊กอีกสองนี่ฉันซ่อนเงินไว้อีกล้านต่อไปนี้ฉันจะเอาให้ชีวิตของฉันเองลาขาดเว้ย วู้อยากทำมานานแล้วเว้ยชีวิตฉันจะมีแต่อิสระ
เฮ้ยคุณบ้าแกพ่อ
วหนึ่งเรียกวสองพี่ชายไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งมาทางถนนเส้นห้วยขวางรัชดาทราบว่าเปลี่ยน
คุณหมอคะเมื่อกี้คนไข้เขาวิ่งออกไปทำไมอะคะ
ผมก็งงเหมือนกันจู่ๆเขาก็วิ่งออกไปว่าแต่ปาฏิหาริย์ล่ะ
อ๋อคุณหมอปาฏิหาริย์เหรอคะมาแล้วค่ะนั่นไง
ครับปาฏิหาริย์ครับขอโทษครับรถติดนิดนึงไหนครับคนไข้ที่จะให้ผมดู ตอนเกมพลิกปาฏิหาริย์
โอ้ยไม่เป็นไรนะบอสตามก็สองลูกเองสบายเหลือต้องครึ่งหนึ่ง
ถ้าพวกเรารวมใจสู้กันนะชนะแน่
ฉันก็มั่นใจนะถ้าโปรแกรมไม่เหลือเจ็ดคนเนี่ยเล่นบ้าเลยวะใบแดงล่อไปสี่ถ้าโดนอีกใบปรับแพ้เลยนะเว้ย
บอลแพ้คนไม่แพ้ไงล่ะบอส
ก็พวกเรามันถอยเถื่อนอยู่ในเต็ดไงล่ะบอส
แต่มีปาฏิหาริย์เนี่ยกูยอมปีนตึกมารินดนโชนจริงเลยนะ
อ่ะอีดีนะที่หลบได้ บอส
โกหูเข้าไปแล้วครับเป็นการเตะเข้าประตูตัวเองของทีมบี
อีขี้ดกไนกี้คู่ใหม่เปื้อนจะได้โถ่เฮ้ย
ซื้อโชไล่มาแล้วครับสองต่อสองปาฏิหาริย์จริงๆ
ขอดึงเวลาหน่อยละกันส่งลูกกลับคืนโกก่อน
โอ้ยบอลบอลอะไรวะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับ ทีมที่เหลือลูกทีมแค่เจ็ดคนกลับมาพลิกชนะได้ มัน possible miracle ไม่เคโดเบิลน้องปานพูดไม่ถูกจริงๆครับปาฏิหาริย์จริงๆ
ปะโจ ก็ดีใจแหละแต่กูต้องปีนตึกมารินนท์โชว์จริงๆเลยเนี่ย
แบบนี้ละไทยแท้พันเปอร์เซ็นต์ ตอนแดงดาวินชี The Code Crack Master เตอร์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 
นั่นอาจจะเป็นมุมมองคนปกติที่เห็นแต่สำหรับลุงแดงนั้น
โชคชะตาที่จะนำพาตัวเลขมาให้ข้าแมวก็สี่เอ้านางนางหนึ่งนอนหนูเหมือนกันวันนี้ตีหนึ่งฉันว่ามาแน่
แดงดาวินชี The Code Crack Master
อ่า ตัวเลขมันไล่เวียนไปรอบตัวข้า
ลุงแดงผู้มีเซนส์นักตีหวยโดยธรรมชาติลุงแดงเชื่อมั่นว่าเลขทุกตัวในโลกใบนี้คือโชคชะตาที่กำหนดไม่ให้เขารวยสักวันหนึ่ง
ท่าทางอันตรายเรียกตำรวจเร็ว
โอ้โหสองหัวหัวกับห้ามีสี่ขาอีกสองห้าสี่แน่นอนงวดนี้
และไม่ว่าสถานการณ์ไหนตัวเลขก็ต้องมาก่อน
รถโจรทะเบียนสองห้าแปด
ลุงหลบเร็วเดี๋ยวก็โดนลูกหลงหรอก
โจรก็เจ็ดด้วน
เฮ้ยลุง ว่าแล้ว
ตำรวจก็หนึ่งเก้าหนึ่ง
เลขที่ออก เก้าเก้าเก้า
เอ้ยไม่ถูกสักเลขเลยฝีมือตีเลขเราตกไปแล้วสินะ
เก้า
ฮะนั้นมันสงสัยฝายังไม่อยากให้ข้าทอดใจสินะนกกวิหกงูก็โคตรเป็นแปด
งวดหน้ายังมีเสมอสู้ต่อไปนะลุงแดง
ตอนคนไหนคนไทยจะรู้ได้ไง มาเป็นเพลง จงไปจับมนุษย์มาทดลองซะอย่าจับคนไทยมาเด็ดขาดนะเว้ย
เอ่อทำไมครับ
ก็พวกคนไทยมันเรียกเขาว่ามะนาวต่างดุดเนี่ยมันน่ารักดีแต่แกรู้วิธีพิสูจน์ใช่ไหมว่าคนไหนคนไทย
พ่อ หายห่วง
ดีมากงั้นไปเลย
รับทราบครับ เฮ้ยเจ้ามนุษย์หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ สี่ห้าหกนับเรื่องทำไมเนี่ย
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ยมันไม่ใช่คนไทยจับมันขึ้นมา
โอ้ยทำไมปลาฉลามต้องมาขึ้นบกด้วย
เปาบุญจินชอบกินอะไร
ชอบกิ้งมังโถมั้ง
พิษเปาบุญจินชอบกินไข่เต่าจับมันมันไม่ใช่คนไทย แล้วแกจันเจ้าชอบอะไร
แมวหลวงจันเจ้า ชอบกินคานิว่ามั้ง
พิษจันเจ้าชอบอมโอเล่มันไม่ใช่คนไทย
โอ้ my god ไม่ใช่คานิว่าต้องเป็นโอ
แกเซเลอร์มูนเป็นอะไร
เป็นการ์ตูนแนวโชโจวาดโดยนาโอโกะทาเคอุจิมีจำนวนสิบแปดเล่มแล้วก็มี
พิษ
เฮ้ย
เซเลอร์มูนตาเหล่ตกส้วมไต
เซรามูนตกส้วมไหนจะไป
สุดท้ายแล้วอีกระเทย
มึงสิกระเทย
จับมันขึ้นมา
ไอ้แต่มึงบอกมึงไม่จับคนไทยไงเดี๋ยวกูจะแจ้ง
ยอมรับว่าแกทำการบ้านมาดีแต่แกกินกะเพราผักรวม
นี่หมดกูลงบัตรเดี๋ยวนี้
ตอนสิ่งมีชีวิตในเน็ตไทย
ยินดีต้อนรับสู่โลกของชาวเน็ตไทย สถานที่ที่มักจะดูเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยเหล่าผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสายพันธุ์ที่ออกมาหากินด้วยการคอมเมนต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้รู้ออนไลน์ ผู้บรรลุทุกศาสตร์แห่งความรู้ ผู้รอบรู้ในทุกเรื่อง ตั้งแต่แกนโลกไปจนถึงเรื่องจักรวาล และพวกเขามีความรู้มากพอที่จะแนะนำระดับมืออาชีพได้
โอ้ใครเขาแล่แบบนั้นวะเป็นแบบวะเนี้ย
สู้ปลานิลไม่ได้หรอกปลาฝรั่งรสชาติไม่อร่อย
โอ้ชาวบ้านเก่งกว่าเยอะเลย
ไอ้พวกเก่งในตำรา
เตะอะไรวะดอยวะ
โอ้ยง่ายหลานกูก็ทำได้อย่างเงี้ย
ติ่งสาวกผู้จงรักภักดี ผู้ไม่เคยตั้งคำถามต่อไอดอลของพวกเขา แม้ว่าไอดอลเขาจะทำเรื่องแย่และเลวร้าย ซุ่มเสี่ยงต่อการไปออกรายการของพี่หน่วงนั้น แต่พวกเขายังพูดเป็นเสียงเดียวและเชียร์กันเต็มที่ว่า
เก่งที่สุด
สู้ๆค่ะ ลูกฉันไม่ผิดเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ สาวกแห่งแสงผู้ข้างบุญ สาธุศรัทธาไร้ขอบเขต ไร้การตั้งซึ่งคำถาม นักสืบโซเชียลที่จะคอยขุดค้นสืบทุกเรื่องในโซเชียลเบาะแสยากแค่ไหนก็ไปถึง นักปั่นกลุ่มที่ลึกลับที่สุดแบบไร้ที่มาที่ไป เน้นแบบสาดน้ำมันเข้ากองไฟจะทำเพื่ออะไรทำไปทำไมแบบมึงทำไปเพื่ออะไรวะ และยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ยังไม่ได้กล่าวถึงอีกมากมาย นี่คือไทยแลนด์แดนที่ไม่มีใครเก่งเกินกว่าคอมเมนต์ที่ทุกคนพร้อมจะเป็นฮีโร่คีย์บอร์ดในทุกบทบาทสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
หยุดยาวแล้วโว้ย ตอนวันสุดท้ายของซันต้า
ซันตาคลอสไอ้ผีว้ายไอ้ตอแหลมปีที่แล้วขอเพย์ห้าไปแต่ได้เครื่องบ้าแล้วกลับมาก็ไม่รู้แล้วนี่ตลับบ้าอะไรวะเนี่ยพันเกมอะไรเนี่ยคนท่าเล่าไปตั้งร้อยเกมแล้วไอ้เวทปีนี้ฉันจะจับแกให้ได้เลยไอ้ซันต้า
เงียบแบบนี้สงสัยหลับสนิทอีเสร็จโจรโอ้ย
มาจนได้สินะไอ้ซันต้า
ซานต้าอะไรของมันวะสงสัยมันรู้ตัวแล้วต้องรีบหนีออกจากที่นี่แล้ว
เสร็จฉันละซานต้าฉันโทรเรียกตำรวจไว้แล้วแกไม่รอดแน่
โฮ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 ปีที่แล้วซื้อมาผิดแต่ปีนี้ซื้อนี่มาให้เลยหวังว่าเจ้าหนูบ้านนี้จะหายโกรธฉันนะโฮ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  Holy shit อะไรวะเนี่ย
ไอ้หัวขโมยแหมแต่งตัวเป็นซานตาคลอสซะด้วยว่าจะรอดหรือไงหลอกอะไรก็หลอกได้อย่ามาหลอกตำรวจหน้าตาดีคนนี้นะเฟ้ยดีนะเนี่ยที่มีพลเมืองดีโทรมาแจ้งไปไปโรงพัก
เอโทรไปต้องนานแล้วตำรวจยังไม่มาอีกนะบ้าเอ้ย
และปีนี้ก็ไม่มีใครได้ของขวัญจากซานตาคลอสและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นซานตาคลอสอีกเลย
ตอนเซอร์ไพรส์ที่บ้านเกิด
ไปทำงานกรุงเทพต้องนานไม่ได้มาตั้งหลายปียังเหมือนเดิมนะเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยบ้านของเราเนี่ย
เพิ่งมาถึงเหรอ
อะ
ไปหาอะไรกินก่อนสิลูก
เอ้าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่แล้วยายล่ะครับ
อ๋อ คุณยายเขารอลูกมานานแล้วบ่นคิดถึงแต่ลูกตลอดเลย อ่ะ นั่นไง คุณยายกำลังกินอยู่พอดีเลย
อ้าวกิน เฮ้ยยายอะไรกันเนี่ย
แหม คุณยายก็นะ
พ่อแม่ก็เป็นไปด้วยทุกคนเป็นอะไรกันหมดเนี่ย
บอกว่าให้รอกินพร้อมๆกัน ก็ไม่ฟังเลย
พี่ เตือนเตือนเตือนจะเข้าอู่แล้วสุดสายแล้ว
โอเคครับขอบมากครับขอบมากครับฝันไปเลยวันเนี้ย เฮ้ยสงสัยพักผ่อนไม่พอเลยฝันอะไรมั่วซั่วไร้สาระไปเรื่อยเลยบ้านมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันนั่นแหละไม่เห็นเหมือนที่ฝันเลย
เพิ่งมาถึงเหรอ
เอ้า
ไปหาอะไรกินก่อนสิลูก
เอ๊ะทำไมคำพูดมันเหมือนที่ฝันเลยวะ เออช่างเถอะคิดมากไปปวดหัวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับแล้วยายล่ะครับ
คุณยายอยู่ในบ้านจ้ะ
ตอนเที่ยวปีใหม่แบบ introvert เป็นยังไงวะเนี่ย
ในเลิกงามยามดีปีใหม่ปีนี้ผมจะเลิกเป็น introvert ให้ได้เลยครับ
แหกปากเลยวะ intro introvert เบี้ยวจัง
ก็ตั้งแต่เป็นเพื่อนกับคุณนั่นแหละผมถึงมีภูมิคุ้มกันต่อสังคมต่ำแบบนี้อีกหน่อยคงได้มาอยู่ป่าหน้าเลยผมจะออกไปเจอผู้คนออกไปเจอโลกกว้าง
อะไรของมันวะ
เริ่มจะออกไปเที่ยวพบเจอผู้คนตอนปีใหม่นี่แหละ เมื่อไหร่จะถึงวันนี้ติดมาเป็นชั่วโมงแล้วเฮ้ยกว่าจะถึงแต่ก็คุ้มกับที่รอจริงแหละวิวสวยจริงๆ ถึงแม้คนจะเยอะไปหน่อยก็เถอะนะ แต่ตอนนี้หิวแล้วอะเมื่อไหร่จะถึงคิวเนี่ย
หมดแล้วจ้า
เอาเฮ้ยแล้วผมจะกินอะไรล่ะครับบ้าเอ้ยนี่คิดถูกไหมเนี่ยที่มาเที่ยวเนี่ยมันโอ้พี่ครับจะลาดอยู่แล้วครับไม่ไหวแล้ว เฮ้ย สงสัยการออกมาพบเจอผู้คนคงไม่ใช่แนวทางของเราจริงๆนั่นแหละกลับไปอยู่แบบเดิมดีกว่ามั้ง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอพ่อ introvert
มาทำไมเนี่ยจะมาเยาะเย้ยผมหรือไง
เปล่าปีใหม่อะมันว่างก็เลยว่าจะมาขอเล่นเกมด้วยนะ
ผมนะ
ถ้าไปเจอโลกภายนอกแล้วมันไม่ work อะก็ไม่ต้องไปอยู่ปงอยู่ป่าหรอกนะก็กลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละอ่ะนี่ขนมก็ไม่ได้อยากจะให้หรอกนะเพราะว่ามันติดมือมา
นี่สินะอะไรที่ใช่
การ์ตูนคุณธรรม ตอนเด็กฝึกงานผู้น่าสงสาร
เห็นว่าจะมีเด็กฝึกงานมาใหม่เฮ้ยยุ่งยากชะมัดโอ้ไอ้นี่แน่เลย มาเร็วดีนี่ เฮ้ยใช่คนที่มาฝึกงานใช่ไหมท่าทางสกปรกแต่งตัวชุดราคาถูกแบบนี้ให้เกียรติบริษัทบ้างสิ
ผม
อ่ะเอาละเราไม่ต้องสนใจการแนะนำตัวเองหรอกนะเอาไปเอาไปถ่ายเอกสารจนกว่าจะเสร็จ
ได้ได้
ไหวเหรอถ้าไม่ไหวก็ลาออกไปเถอะ
อีชุดมอมแมมท่าทางพวกยาจกสินะเฮ้อไอ้ขี้ครอกแกทำได้แค่นี้สงสัยต้องเป็นขี้ข้าไปตลอดชีวิต
นี่แหละนะไอ้พวกเด็กฝึกงาน Gen Z Gen Alpha Gen Omega
เฮ้ยทำได้แค่เนี้ยกลับบ้านไปเลี้ยงกวางไป
ไอ้พวกเด็กสมัยเนี้ย
ไปชงกาแฟมาไปขอเข้มๆนะ
ได้ได้
<laughs> สะใจเว้ยแกล้งเด็กฝึกงาน
รปภครับผมเด็กฝึกงานที่มาฝึกรออยู่ด้านล่างเลยนะครับคุณนะ
พูดอะไรของแกวะเด็กฝึกงานน่ะก็อยู่กับพวกฉันมาต้องเดือนหนึ่งแล้วนี่
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนอะไรวะแต่เด็กฝึกงานเพิ่งจะมาเริ่มฝึกเดือนนี้เองนะครับหัวหน้า
เฮ้ยแล้วไอ้ที่อยู่กับเรามาต้องเดือนหนึ่งมันคือใครกันวะ
ผมคือ
แกคือ
ประธานบริษัท
พี่ครับตรงนั้นรูปใครครับที่ติดอยู่ตรงนั้นนะครับพี่
อ๋อนั่นท่านประธานคนแรกที่ก่อตั้งบริษัทนะแกเสียไปนานแล้วเสียดายอายุยังน้อยอยู่เลย ตอนพอกันทีบทตัวร้าย
เฮ้อแกนี่มันไม่มีค่าพอจะเหยียบเงาฉันด้วยซ้ำแมงสาบที่บ้านฉันยังดีกว่าเป็นร้อยเท่าแกน่ะทั้งชีวิตคงได้แค่กระเบื้องแผ่นเดียวของบ้านฉันเลยเว้ย โอ้ยพูดประโยคเดิมๆแล้วก็โดนหักหน้าเฉลยแบบเดิมๆนี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
เอาวะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ้าแล้วดูตัวนี้ของฉันน่ะแพงกว่าเงินที่แกหาได้ทั้งชีวิตอีกนะ
เราเลยครับพี่
อะไรวะเนี่ยสุดท้ายก็วกไปเหยียบเหมือนเดิม อ่าช่วยถือของนะครับ
ขอบใจนะหลาน
เอาคำขอบใจของแกกองไว้ตรงนั้นแหละไร้ค่า
ไม่บ้าอะไรเนี่ยยายกลัว
ฉันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้วสินะ
เออนายท่านครับข้าเป็นเพียงคนจนผู้ต่ำต้อย
ประธานบริษัทปลอมตัวมา
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เจอพล็อตนี้ทุกวันน่ะพอแกเฉลยฉันก็ต้องอับอายขายขี้หน้า
โอ้ท่านนายไม่ด่าไม่เหยียดฉันจะได้เฉลยเปิดเผยตัวตนให้คนดูสะใจไหมล่ะละครเนี่ยถ้าไม่มีตัวร้ายมันจะไปสนุกอะไรล่ะ
นั่นสินะ
นายแค่ทำหน้าที่ของนายฉันก็ทำหน้าที่ของฉันเราทุกคนต่างมีหน้าที่
นั่นสินะหน้าที่เออไอ้ขอทานสกปรกแกบังอาจมาคุยกับฉันช่างไม่เจียม body เอาซะเลย
ต้องอย่างนั้นอีกอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอเหม็นสาบยืนใกล้ตัวนานแล้วกินจะติดตัวกูไปไอ้โลมาเก็ต
ถึงคิวฉันแล้วฉันคือประธานบริษัท
โอ้ยกูไม่รู้เลย นี่แหละหน้าที่ของฉัน
ตอนใครกันจะได้เป็นหัวหน้าผี
อีกสักครู่จะมีพิธีคัดเลือกหัวหน้าผีสาขาวัดดอนนี้ขอให้ผู้เข้าแข่งขันโปรดรอท่านประธานใหญ่ด้วย
ท่านประธานต้องชอบฉันและให้ตำแหน่งกับฉันแน่เลย
แหมเจ๊มีแต่หัวแบบนี้ต้องเป็นฉันต่างหากเลยยะ
จะเป็นฉันหรือเธอก็ไม่รู้นะแต่คงไม่มีทางใช่นางปอบสกปรกแบบนี้แน่
ๆมาอีรอบนี้ต้องมีหักมุมแน่ฉันน่ะดูมาเยอะพวกละครคุณธรรมเนี่ย
ผีที่เหมาะสมที่จะได้เป็นหัวหน้าสาขานี้ได้แก่
ดิฉันเป็นผีที่เจิดจรัสที่สุดในปัดแชร์แล้วล่ะค่ะ
ฉันเนี่ยรูปร่างดีใบสวยลูกดอกสามหกสามหกสามห้าเจ้าค่ะ
ถ้ามาแบบนี้ป้าปอบได้แน่
ผีปอบไม่ต้องหาหรอกเพราะผลประกอบการของคุณปอบที่โดดเด่นทั้งเรื่องการหลอกการหลอนการสิงแต่คุณกระสือและคุณตานีกลับทำตัวล่องลอยอ่อยเหยื่อผู้ชายอยู่นั่นแหละไม่ผ่าน
ฉันขอโทษนะที่เคยดูถูกป้าปอบ
ขอโทษนะคะป้าปอบที่หนูล่วงเกินป้าไป
กูว่าแล้วเหมือนละครที่เคยดูเลย
ส่วนข้าไม่ได้เป็นผีประธานตัวจริงยังมีประธานที่ใหญ่กว่าข้าประธานใหญ่นั่นคือ แม่นาค
แม่นาคเลยเหรอ
ก็ฉันอยากดูว่าพวกเธอจะทำตัวยังไงถ้าคิดว่าฉันเป็นแค่ผีธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง
โอ้ หัวมาจนได้สินะ
นางผีประธานหาตัวมาตั้งนานแล้ว
วรรณคดีไทย
อะไรวะ
ตอนวรรณคดีอเวนเจอร์
บรรยากาศแบบนี้มันต้องดนตรีสดสักหน่อย
จัดไปอย่าให้เสีย
สาวจะเดาเล้าใจอยากได้เป็นสามีเลยค่ะ
ยักษ์
ออกไปจนได้สินะนางยักษ์พวกเราตามหาแกมานานแล้ว Fish Attack
ทีมระเบิดน้ำ
สำเร็จว้าว ไม่จริง
พอลูกตาของนางสิบสองคนนั้นทำให้พลังแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แกลืมพวกเราไว้หรือเปล่า
แกหน้ามา
ไปเลยปลาบูทองหนูเรียกแม่
นั่นมันเอ้ยกับแม่ปลาบูทอง
บูเกอร์บูเกอร์
บอกเข้ามาเข้ามาเลย ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
อาชูปิ้วปิ้วปิ้วตูมบูมและทุกคนก็รวมพลังกันโค่นนางยักษ์ได้ในที่สุด
เด็กชายนี่ฉันให้ออกมาเล่าวรรณคดีไทยนี่เล่าอะไรของเธอเนี่ย
ตอนเกิดใหม่ทั้งทีขอไม่เป็นปลาบู่แล้ว
นางคณิษฐาไปนอนดูก้นบ่อซะเถอะอีเด็กสวยจริงนะแม่ แม่
ครั้งที่เจ้าแพ้เจ้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่สัมผัสกับความตายลุกขึ้นมาใหม่และแข็งแกร่งกว่าเดิม
เสียงอะไรอ่ะ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
น้อยมาเกิดเป็นปลาบู่นี่เอง
เป็นแปะสักไปสักเถอะ
นิ่งมาหน้าดิคุณแม่
แม่ แม่ขาสุดยอดเลยค่ะ
ถึงจะตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แหมคราวนี้เกิดเป็นมะเขือขอไปจิ้มน้ำพริกแล้วกันนะนี่แน่ไอ้มะเขือเน่า
แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ แล้วฉันจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
อะไรเนี่ยกลับมาเกิดเป็นปลาอีกแล้วนั่นแหละละลาเหรอแม่แม่ตัวอะไรวะเนี่ยอยากจะได้
เกมอะไรวะเนี่ยเสียเวลาชีวิตจะมัดเลย
ตอนยักษ์ตนนี้พี่ขอจองหวานจุง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาไลฟ์สดออกกำลังกายกันนะคะหนึ่งสองสามสี่
อะไรอ่ะทำไมฉันตัวใหญ่แบบนี้นี่ฝันร้ายชัดๆฉันจะต้องกลับเป็นหุ่นเป๊ะเหมือนเดิม โอ้ยทำไมมันยากแบบนี้เนี่ยว่ายน้ำสระหมู่บ้านไม่เห็นเหนื่อยขนาดนี้เลย นี่มันนรกชัดๆแต่ฉัน จะไม่ยอมแพ้ ฉันจะอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ดูเศร้าๆไปนะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันพยายามเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นแต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ work เลย
จะเปลี่ยนตัวเองทำไมล่ะข้าน่ะชอบที่เจ้าเป็นแบบตอนนี้นี่แหละ
แต่ฉันตัวอ้วนแบบนี้เธอจะไม่รังเกียจเหรอ
ไม่เลยข้าน่ะชอบที่เจ้าสดใสเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มากกว่าดูไม่เหมือนใครมันเยี่ยมไปเลย <laughs> ขี้เกียจเขมวแล้วเหมือนกันน่ะ
บางทีการเป็นตัวเองรักตัวเองอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้เนอะ
ปะไปหาอะไรกินกันชาบูซูชิซาซิมิหรือว่าไก่ทอดดี
กินมันให้หมดนั่นแหละ
ได้งั้นไปกันเลย
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน